ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ในหัวข้อใครสอนใครให้ใครโกหกตอนที่1ว่าถ้าเริ่มต้นด้วยการไม่พูดความจริงพูดง่ายๆก็คือให้การเท็จภาษาชาวบ้านเรียกว่าโกหกต่อมามีคนจับได้ท่านว่าคำพูดของบุคคลนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ หลังเกิดเหตุสดิ้งให้การว่าเล่นเกมอยู่บนแคร่หน้าบ้านและเผลอหลับไป เมื่อตื่นขึ้นจึงรู้ว่าน้องหายไปและเที่ยวตามหาต่อมาความลับแตกเมื่อสดิ้งไปให้การกับตำรวจกลายเป็นว่าแม่เป็นคนสั่งให้สดิ้งพูดเช่นนั้นเพราะกลัวอันตรายที่อาจจะเกิดกับสดิ้งแท้จริงแล้วสดิ้งไม่ได้เผลอหลับ คำถามทำไมแม่จึงต้องทำเช่นนั้นแม่กลัวอะไรนักหนาหรือว่าแม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายและคนร้ายคนนั้นมีอิทธิพลที่แม่และครอบครัวกลัวมากสดิ้งอายุ10 กว่าขวบคิดเองไม่เป็นหรอกดังนั้นจึงฟันธงได้เลยว่าหลังเกิดเหตุใหม่ๆหลายคนรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวภัยที่อาจจะมาถึงตัว นั่นย่อมแสดงว่าใครพาน้องชมพู่ไป คนใกล้ตัวน้องชมพู่รู้อยู่เต็มอกตั้งแต่วันแรกแล้วแต่พูดไม่ได้เพราะคนคนนั้นต้องมีอิทธิพลสูงมากทีเดียว การพาน้องชมพู่ไป ทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนต้องมีการวางแผนมาดูลาดเลาสำรวจเส้นทางและอาจจะมีคนใกล้ตัวเป็นผู้ส่งข่าวหรือทีมงานดังนั้นที่มีข่าวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่ขับเข้ามาในหมู่บ้านพร้อมขับออกไป กับเด็กหญิงทำไมตำรวจถึงเมินเฉยล่ะตำรวจควรจะตอบคำถามนี้ให้ได้เสียก่อน ก่อนที่จะออกหมายจับใคร ลุงพลไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการผู้มีอิทธิพลแน่นอนดูได้จากบ้านและห้องน้ำคนมีเงินจะปล่อยให้บ้านและห้องน้ำเป็นแบบนี้หรือเมื่อลุงพลจนมากจึงไม่มีศักยภาพที่จะทำการลักพาตัวน้องชมพู่แน่นอน และไม่รู้จะทำไปทำไมโดยหลังเกิดเหตุต้องอยู่เดียวดายหมดอาลัยกับชีวิตจนสื่อต้องตามติดดังแบบคาดไม่ถึงแต่เมื่อฝ่ายหนึ่งจำใจต้องเลือกว่าจะปกป้องคนในครอบครัวหรือจะปกป้องคนนอก ครอบครัวไม่ต้องทายฟันธงไปได้เลยเลือกครอบครัวแน่นอนอันนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติโทษกันไม่ได้ จากเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook เรื่องปิดคดีของน้องชมพู่ในตอนที่2ว่า ในความเห็นของทนายถ้าสังคมและสื่อไม่กดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจเกินไปยอมรับความจริงว่าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะจับคนร้ายได้ก็ปล่อยให้เป็นคดีปริศนาไปตลอดกาลให้คงอยู่แค่องค์พญานาคซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเป็นตำนานเล่าขานไปชั่วลูกหลาน หลายคนถามทนายว่าการไปขอศาลออกหมายจับต้องทำอย่างไร เป็นอำนาจของใคร และเหตุผลในการที่ศาลจะออกหมายจับคืออะไร ทนายขอตอบแบบง่ายๆ ผู้มีอำนาจไปขอศาลออกหมายจับต้องเป็นระดับนายตำรวจและเกี่ยวกับคดี โดยจะต้องมีพยานหลักฐานเบื้องต้นพอสมควร ว่าผู้นั้นได้กระทำความผิด และเป็นคดีที่มีโทษสูงกว่า 3 ปี หรือมีเหตุควรเชื่อว่าจะหลบหนี หรือไปยุ่งกับพยานหลักฐาน ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง หรือไม่มาตามหมายเรียกของตำรวจ หมายนัดของศาล โดยไม่มีข้อแก้ตัว ศาลถึงจะออกหมายจับให้ แต่คดีของน้องชมพู่ทนายคิดว่าทุกคนไม่เข้าข่ายที่จะออกหมายจับ ทุกคนเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยจากการให้สัมภาษณ์เสียมากกว่า มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ตำรวจไม่เคยมีหมายเรียกในฐานะผู้ต้องหา และไม่มีใครคิดจะหลบหนี ดังนั้นการไปขอออกหมายจับจึงไม่ง่าย อย่าตีตนไปก่อนไข้ มันทำให้ตกเป็นผู้ต้องหาตามคำพิพากษาของสังคม เป็นทนายมา 40 ปี เห็นเพียงศาลออกหมายจับแล้ว ผู้ถูกศาลออกหมายจับ ให้ทนายไปยื่นคำร้องขอให้ศาลไต่สวน เพื่อยกเลิกหมายจับ อันนี้มีแน่นอนและบางคดีศาลก็ยกเลิกหมายจับให้ ดังนั้นช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เป็นไปตามระบบกฎหมายดีกว่า อ้างว่าไม่มีกฎหมายห้าม ศาลคงไม่เล่นด้วยแน่นอน ผลดีเกิดกับคนทำ ผลร้ายเกิดกับลูกความ ที่ทนายเขียนมาไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีลุงพลนะครับ เพราะไม่ได้มีการพูดถึงเนื้อหาของคดี เพราะเมื่อมีคนสงสัยถามมาก็เลยตอบให้หายสงสัย กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มีข้อบัญญัติไว้ชัดเจน ควรทำในสิ่งที่ควรทำ เอ่ยเหนื่อยใจ ทุกวันนี้บ้านสี่หลังคน8คนน่าสงสารมากน้อยต่างกัน แต่ครอบครัวผู้สูญเสียและลุงพล น่าสงสารมากที่สุด ตกเป็นเครื่องมือหากินของสื่อบางฉบับ หรือพลัดหลงไปกับคนบางคน พาไปซ้ายก็ไป พาไปขวาก็ไป เรียกว่าไปไหนไปกัน หลงทางไม่รู้ตัว แถมทางไปนรกไม่ใช่ไปสวรรค์ น่าสงสารจริงๆครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล จากเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ในเรื่องของปิดคดีของน้องชมพู่ตอนที่1ว่า ลุงพลแอบขึ้นเขาเป็นข่าวที่ไร้สาระเหลือเกิน เวลาผ่านไปแล้วถึง9เดือนไม่มีประจักษ์หลักฐานพยานอะไรแล้วที่จะหลงเหลืออยู่ เพราะถูกทำลายไปตามธรรมชาติ น้องชมพู่ไม่ได้ถูกตี ถูกฟัน หรือถูกรัดคอแม้กระทั่ง ข้อสงสัยที่หลายคนครุ่นคิดว่าโดนไฟช็อต จำต้องไปหาพยานวัตถุดังกล่าวเช่น ไม้ มีด เชือก แต่น้องตายเพราะขาดอาหาร ร่างกายทนสภาพไม่ไหวจึงสิ้นใจ โดยไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย พยานวัตถุที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ คือเส้นผมจำนวนหนึ่งของน้องชมพู่ที่ถูกตัดทิ้งไว้ เป็นการแก้เคล็ดสะกดวิญญาณตามความเชื่อของคนร้าย ส่วน DNA ไม่ต้องพูดถึง ถูกย่ำเหยียบผสมกลมกลืนกันไป ระหว่างชาวบ้านที่ไปมุงดูศพ ก่อนที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะมาถึงที่เกิดเหตุ ดังนั้นจึงเหลือเพียงเส้นผมที่ถูกตัดทิ้งไว้ รองเท้าของน้อง และรถแมคโครที่ตกทิ้งไว้ ใกล้ที่เกิดเหตุให้เป็นข้อถกเถียงกันว่าไปอยู่บริเวณนั้นได้อย่างไร มีใครนำขึ้นไปวางไว้ ถ้าจะหาพยานบุคคล ไม่ต้องไปหาที่ไหน ไปหาใน YouTube หรือช่องข่าวต่างๆ มีเป็นข่าวทุกวัน ใครพูดอะไร ใครเห็นอะไร มีหมดแล้ว แถมมีรายละเอียดพอๆ กับที่ตำรวจได้สอบไว้เป็นพยานหลักฐาน สิ่งที่ทนายเขียนมาเกือบทั้งหมด ก็ได้จากการดูข่าวจากทีวี จาก YouTube โดยตัวเองไม่อยู่กรุงเทพก็อยู่ภูเก็ต ยังไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดมุกดาหารไปเส้นทางไหนได้บ้าง ดังนั้นการขึ้นเขาจึงเป็นเรื่องเดินเล่นมากกว่า ถ้าทนายได้ไปที่กกอก ทนายก็จะต้องเดินขึ้นเขาไปดูจุดที่ทิ้งศพน้องชมพู่ ให้มีความรู้สึกว่าได้มาถึงจุดที่เกิดเหตุ แต่ทนายจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานของตำรวจ เพราะอาจจะเป็นการก้าวก่ายการทำงานของเจ้าพนักงานตำรวจได้ วันนี้ทนายยังมีความเห็นว่าไม่ว่าตำรวจจะออกหวยไปที่ใคร คนนั้นเป็นได้แค่ผู้ต้องหาหรือจำเลย ที่ท้ายสุดศาลพิพากษายกฟ้องเพราะขาดพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานวัตถุ พยานบุคคล และพยานนิติวิทยาศาสตร์ มีเพียงพยานแวดล้อม ที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดจริง ส่วนการที่เจ้าพนักงานตำรวจจะขอศาลออกหมายจับใครก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะผู้พิพากษาก็ต้องคงติดตามคดีน้องชมพู่ มาพอๆกับประชาชนคนอื่นและโดยประสบการณ์ของตัวผู้พิพากษาเอง ก็พอจะมองออกว่าคดีนี้เป็นคดีแค่สงสัย จะสงสัยใครก็ได้ ถ้าจะสงสัยลุงพล ก็เอาข่าวที่เป็นผลร้ายต่อลุงพลมาเสนอเป็นการชี้นำ ถ้าสงสัยผู้สูญเสียและคนใกล้ชิด ก็เอาข่าวที่เป็นผลร้ายต่อพวกเขามานำเสนอ แต่ถ้าเอาแต่ความสงสัยง่ายนิดเดียวเอาทั้งหมดไปเป็นผู้ต้องหาแล้วให้ไปโทษกันเองในศาล หรือให้ศาลไปชั่งน้ำหนัก พยานว่าควรจะลงโทษหรือยกฟ้องใคร แต่นั้นก็เป็นการปิดคดีแบบง่ายๆ และเชื่อว่าท้ายสุดศาลก็คงจะต้องยกฟ้องทั้งหมด แต่ถ้าจะเอาฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปเป็นผู้ต้องหา พยานฝ่ายโจทก์เองก็อยู่ในข่ายผู้ต้องสงสัยเหมือนกัน จึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะลงโทษจำเลยได้ สุดท้ายก็ยกฟ้องอยู่ดี บูมน้อยร้อยเอ็ดยูทูบเบอร์ที่ถอนตัวจากบ้านลุงพลได้เปิดเผยว่าสำหรับเรื่องของนายอ๋อนั้นตนไม่ค่อยสนิทกันมากนัก แต่เท่าที่สังเกตคิดว่านายอ๋อเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว นิสัยโผงผางและเป็นคนที่อยู่ข้างกายของลุงพล สนิทกับลุงพลมากที่สุด และถ้าเขาถูกแจ้งจับคดีตัดไม้ร่วมกับลุงพล ตนมองว่าเขาก็ต้องรับผิดในสิ่งที่เขาทำ เพราะอยู่ภายใต้กฎหมาย ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ทั้งนี้ตนคิดว่าลุงพลจะต้องช่วยนายอ๋อแน่นอน เพราะนายอ๋อเป็นคนใกล้ชิด และช่วยลุงพลทุกอย่าง บางครั้งก็ช่วยดูแลในเรื่องส่วนตัวด้วย อีกทั้งยังช่วยการก่อสร้างต่างๆ ทั้งศาลเจ้า แม่โสระพีและอื่นๆ และมีส่วนร่วมหลายๆเรื่องในการช่วยกันคิดช่วยกันทำ ซึ่งตนคิดว่าถ้านายอ๋อถูกดำเนินคดีลุงพลก็จะต้องช่วย แต่ถ้าไม่ช่วย ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไร เพราะนายอ๋อถือเป็นผู้มีพระคุณกับลุงพล ตนคิดว่าลุงพลไม่น่าจะใจจืดใจดำทิ้งเขาอย่างแน่นอน ด้านเจเปิลสายฮายูทูบเบอร์ที่ถอนตัวจากบ้านลุงพลอีกคนได้เปิดเผยว่านายอ๋อมีนิสัยชอบพูดเสียงดังไม่เอาใจใคร นอกจากลุงพลและป้าแตน ชอบให้เมียตามถ่ายตัวเองเวลาทำกิจกรรมร่วมกับลุงพล ซึ่งนำคลิปไปลงช่อง YouTube เพื่อให้ FC ลุงพลเทใจให้กับเขา วางมาดข้างกายลุงพลทำให้ยูทูบเบอร์คนที่มาใหม่ๆ ก็จะเกรงกลัวเขาซึ่งตนไปเจอเขาในตอนแรก ตั้งแต่หมู่บ้านกกอกที่ยังไม่มีความเจริญ หากนายอ๋อถูกจับแล้วลุงพลจะช่วยหรือไม่ ตนอยากชี้แจงก่อนว่าเท่าที่ตนสังเกตลุงพล ถ้าลุงพลมีปัญหาอะไร ก็จะมีคนเข้าไปช่วยเหลือแต่ถ้าใครมีเรื่องลุงพล ก็จะเฉยๆไม่เข้าไปช่วย มักจะอ้างว่าติดปัญหาต่างๆ และไม่เคยคิดจะช่วยใคร แม้แต่ตอนที่ตนเคยช่วยเขาทำก่อสร้าง และเคยไปขอเงินลุงพลซื้อเครื่องดื่มชูกำลังจำนวนเงิน 40 บาท แต่เขาก็ยังไล่ให้ไปขอเงินจากป้าแตน และเมื่อตนไปขอป้าแตนก็ไม่เชื่อว่าลุงพลให้มาขอเงิน ตนจึงเชื่อว่านายอ๋อต้องสู้คดีด้วยตัวเอง เพราะลุงพลป้าแตนห่วงเงินมาก คงไม่เอาเงินมาช่วยนายอ๋อแน่ อย่างไรก็ตามถ้านายอ๋อถูกจับไปด้วยก็เพราะนายอ๋อไปอยู่ข้างตัวลุงพลตลอดเวลาไม่ว่าลุงพลจะตัดไม้หรือทำอะไร นายอ๋อก็จะเข้าไปช่วย จึงทำให้นายอ๋อต้องติดร่างแหเรื่องการตัดไม้